โอนแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ นะคะอาหารเกาหลี นะคะ ทั้งหมดนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ จะมีคิมมารี แล้วก็มี ตีนไก่ผัดซอสเกาหลีนะคะจำชื่อไม่ได้แล้วว่าชื่อเกาหลีเรียกว่าอะไร นี่นะคะ ทั้งหมดสามรายการ มาดูข้างใน นี่เปิดมา โอ้ ร้อน นี่ อืม สี นี่นะคะ สี น่ากินมากๆเลย นี่ มีตีนไก่ มีผัก แล้วก็ มี เมื่อกี้เห็นเหมือนมีต๊อกด้วยอ่ะ นี่ อันนี้น่าจะ ห้าสิบเก้าบาทหรือสามสิบ ไม่น่าจะใช่ อันนี้น่าจะสามสิบกว่าบาทนะคะ นี้ อันนี้จำชื่อไม่ได้แล้ว กินดูนะคะ เขามีน้ำจิ้มมาให้ด้วยนะคะ แต่ว่าอยากกินกับ น้ำ น้ำซอสปรุงอันนี้ค่ะ น่าจะแซ่บน่าดู